เราไม่มีอาวุธเลยนะครับเชฟ
ไอ้นุ่ม
อุ้ยมีเห็ดด้วย
เอ้ยได้แล้ว
เออเราอาจจะเอา
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงเนาะมันเก่งมันเก่งหนึ่งสองปุ๊บ
ไปยังไงอะ
นี่ไงได้แล้ว
คุณไอรีสามารถ
เราต้องทำยังไงอะก้มไปเลียน้ำมะพร้าวเนี่ยหรอ
สามารถพอมา ไม่ใช่
หยิบมันขึ้นมา แล้วก็เอามาใกล้ๆปาก
หยิบขึ้นมา
<laughs>
ทำไมโดนดอยน้ำมะพร้าว
ไหนลองสิ
ทำไมผมโดนดอย่น้ำมะพร้าว
นี คนมีอีกตั้งครึ่งหนึ่งเนี่ยมะพร้าวเยอะแยะ
อ๋อ
เออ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 นั่นแหละนั่นแหละอีกนิดนึงใกล้เข้า
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ ไม่ใช่ว่าน้ำมันหกไป
ขนมปังเมื่อ
มาแล้ว
แล้วเหรอ
กี้อยู่ไหน
เออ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 ไม่เกมนี้ไม่มี logic
ไม่ใช่มันคือกินแล้ว
อย่าช่างมันช่างมันช่างมันนั่นแหละนั่นแหละเอาเข้ามาใกล้ๆปากยื่นเข้ามายื่นเข้ามายกขึ้นสูงสูงยกขึ้นสูงสูงอีกนิดนึงอีกนิดนึงเออเออเออ
เออ ได้ไหม เขาก็เลย
ต้องใช้ยังไงแล้วทำไมมือแพทเป็นแบบนี้
เมื่อกี้เราปิดมือยังไงนะ
แล้วคุณกิฟมันก็ไปแล้วโหท่าโพสแบบนายแบบมากเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้นี้คือแบบท่าโพสนายแบบแบบ
กินแล้วกินแล้ว เราเก็บหินได้แล้ว
กินยังไงทำไมถึงกินไม่ได้
ไหน
เอาเข้ามาใกล้ๆปากก่อน
อ๋อ นี่จะเต็มหน้าจออยู่แล้วนะ
สกิ สกิแพดแพด
ได้ยัง
กดอาจจะ
กระทบ
นะ
ยากเกินไป
กระทบเปลือกมันก่อนกระทบเปลือกมันก่อน
อะไรวะ
กระทบเปลือกก่อน
แบบนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้
สิบห้า minute cardio ง่ายๆทำตามได้ที่บ้านนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เดี๋ยวมันยังต้องปอกอีก มันต้องปอกอีกกินไม่ได้ ดู